สวัสดีครับ วันนี้เราก็มา cast เกมนะครับ เป็นเกมAQW วันนี้เราจะ cast Oracle นะครับ เป็นคลาส ที่ critical นะครับ แต่ไม่แรง แล้วก็เป็นคลาสที่ เป็น ขั้นที่2ของ healer นะครับ เป็นแบบ up ระดับมานะครับ เนี่ยครับ status นะครับ จะเห็นได้ชัดว่าน้อยนะครับ แล้วก็อันนี้สูง แล้วก็ INT นี่ก็ สูงเหมือนกัน แล้วก็ไอเนี่ย DEX เนี่ยจะน้อยมาก บอบบาง wisdom ก็สูง lucky ก็สูงนะครับ <coughs> อันนี้ผมเพิ่ง rank 6อ่ะ เรามาดูดีกว่าว่ามันเป็นยังไง เราก็มาหาห้องสร้าง PVP กันนะครับ ว่า เจ้าคลาสเนี้ยจะเป็นไง เราต้องลองดู สำหรับคลาสนี้นะครับ สมัครใหม่มาวันแรกเวล1นะครับ ตั้งแต่วินาทีนั้นเลยก็ได้เลยนะครับ เพราะเป็นคลาสแจกฟรีนะครับ ซึ่งวิธีรับคลาสจะอยู่อย่างนี้ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวสอนนะครับ เดี๋ยวสอนวิธีรับคลาส ไม่รู้ว่ามันจะ rare ไหมครับ แต่ก็ไม่น่าจะ rare นะครับ ถ้า rare นี่ก็อดกันนะครับ หลายคนเลย
หัวหน้าผมอะไม่สงสัยหรอก โอเค รีบมานะครับ คิดถึง ขอโทษครับท่าน ว่าไง
เรียบร้อยครับ Battle Mage rank 8สำหรับคลาสนี้ที่เรารีวิวน้ำจิ้มไปนะครับ ก็จะมี Foresight นะครับ ที่จะช่วยในการ critical นะครับ แล้วก็สามารถสะท้อน damage ได้นะครับ ก็ เป็น skill ที่แสบนะครับสำหรับคลาสนี้ ตัวนี้นะเป็น heal นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะ heal แล้วก็อาจจะติดแบบ ติด mini heal หน่อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเพิ่มความหลบหลีกนะครับ เพิ่ม damage กับหลบหลีกนะครับ damage 50หลบหลีกอีก30บวกเข้าไปนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เดี๋ยวนะ ตัวนี้เป็น skill group Divination นะครับ แล้วก็ Fortune แล้วก็ Edited Timeline ตัวนี้นะครับก็ เหมือนกับว่าปล่อย power นะครับ เรามาลองกันดีกว่า 3 ครั้งนะครับ Oracle ไม่ใช่ คิน 2 1 0 2 4 3 1
ปวดหัว
เค
ไทเลนอล500 ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม
จบแล้วครับ ไวๆ 1 รอบนะครับ
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
นี่คือลูกอมกูก้ากล้วยกล้วย ทำไมต้องกล้วยกล้วยด้วยอ่ะกล้วยเดียวไม่ได้เหรอ
ในเมื่อที่รอนะครับ เราก็จะสอนวิธีรับคลาสนะครับ ไปที่ More Adventure นะครับ แล้วก็ เอ้ย ไม่ใช่ดิ Shop นะครับ แล้วก็ More Class แล้วก็ ไหนอะ Oracle Class นะครับ มันก็จะขึ้น shop มาให้นะครับ ฟรีนะครับ Oracle ฟรีเนี่ยนะครับ อ้าว ไม่ทันละ
ความหรูหราของคำว่าไฮบริด
เป็น คลาสรับได้ฟรีถึงแม้จะเป็น AC นะครับ
ระยะ
แต่รับฟรี
ทุกรายละเอียดสรรสร้างเพื่อความสมบูรณ์แบบ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมดอกเบี้ย 0.9%ตลอดคนหมู
ยูเลตชาแมน
30 ปีแห่งการวิจัยด้านเส้นผม จากลอรีอัลปารีสเข้าใจลึกซึ้ง พัฒนาสูตรเฉพาะเพื่อตอบสนองความต้องการที่แตกต่างของทุกสภาพผม เพื่อผมสวยที่สุดในแบบคุณลอรีอัลปารีสแบรนด์ความงามอันดับหนึ่งของโลก
ผ่อนคลายสบายแบบนี้มีไม่ได้ทุกวัน ยาดมเปปเปอร์มินต์ฟิลยาดมเปปเปอร์มินต์ฟิลแก้วิงเวียนแก้คัดจมูก อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เขากำลังจะไปกู้เงินด่วน
โอเค
รถไม่ยอมให้ไป โชคดีนะที่เขาใส่เสื้อยืด มีรถไปรถเวียน ที่ฉันบอกแคสดีกว่า
2ครับ เหลืออีกรอบเดียวนะครับ
มาท้าพิสูจน์ประสิทธิภาพความขาวกันของโอโมพลัสใหม่ ด้วยสูตรล้างหน้าต่อสู้นักสู้ความขาว ไม่มั่นใจเราไม่กล้า โอโมพลัส ใหม่ขาวนานขาวโอโม่
เจี๊ยบขอมอบของขวัญ เพื่อผิวดูกระจ่างใสค่ะ SK2 Facial Treatment Essence เท่านั้น พิเศษพร้อมความเปล่งประกายในขวด Limited Edition ให้ผิวดูกระจ่างใส ของขวัญล้ำค่าที่จะอยู่คู่กับคุณไปอีกนาน
ทำไมศัตรูไม่เข้ามาวะ กดมานะ อีกตัวเดียวเอง โอ้ ไหนวะ
Excella The Real Ceramic Roof Tile.
ฮอกยูเดอร์ แต่มีสัตว์เลี้ยงของดาร์คซิล เหมือนไปแฮกโค้ดมานะครับเนี่ย
เจี๊ยบหิวครับ
1 0นะครับ
เราจึงร่วมรับผิดชอบแต่ละคำด้วยมาตรฐานในการผลิตวัตถุดิบให้สดสะอาด สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ทุกขั้นตอน เพื่อให้ทุกคำเป็นพลังขับเคลื่อนให้ทุกชีวิต คนมากมายมั่นใจใช้ฟอร์ด
ขอแต่งหน้าหน่อยนะคะ
เราเลยใช้เขาเป็นพรีเซนเตอร์ซะเลย คุณก็เป็นได้ กับข้อเสนอ Motor Expo Ford Fiesta 0% 72 เดือน ฟรีประกันถึง 31 ธันวาคมนี้
มุ่งงานให้คนอย่างฉันตั้งใจทำ
โอเคครับ จบแล้วนะครับสำหรับรีวิวคลาสนะครับ ก็ คลาสที่รีวิวเป็นOracle นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม